หลายคนนะฮะอยากให้หมอกฤษทำนายว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้อยากให้ทายแบบ12นักกษัตริย์วันนี้หมอกฤษก็จะเริ่มในการที่จะทำนายให้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะทำนายนอกเหนือจากเรื่องตำราเนี่ยยังจะเป็นเรื่องของส่วนตัวที่ผมมีประสบการณ์จากการทำนายดวงมาด้วยประกอบกันทั้งวิชาที่ผมเรียนมาทั้งหมดแล้วก็จะเอาตำราที่เป็นตำราโบราณจริงๆฮะมาให้ท่านได้รู้กันบางความหมายนี่มันเป็นความหมายแบบโบราณอาจารย์ครับซึ่งต้องบอกว่าอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมก็จะพูดให้ท่านเข้าใจในภาษาปัจจุบันนี้เลยนะครับปีชวดหรือปีหนูตามโบราณนี่เขาบอกอย่างนี้ครับสิทธิการิยะพระโหราจารย์เล่าเรื่องและจำสืบๆกันมาว่าชายหญิงเกิดปีชวดธาตุน้ำชนสาเป็นเทวดาผู้ชายมิ่งขวัญอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยสิริตกที่หัวพระพรหมอาทิตย์เป็นปากคนที่เกิดปีชวดถือว่าเป็นปีนักกษัตริย์ปีแรกเลยเวลาคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ควรจะไปต้นๆจะรุ่งที่สุดนะครับคือดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวของความเผ็ดร้อนเรื่องของคำพูดเพราะนั้นก็บอกว่าคนเกิดปีชวดจะเป็นคนพูดจาเด็ดขาดบางครั้งเนี่ยคนจะมองเหมือนเป็นคนอวดโอหังแต่ถ้ารู้จักจริงๆเนี่ยคนปีชวดส่วนใหญ่มักจะเป็นคนตลกจะออกแนวติงตองด้วยซ้ำไปมักทำอะไรตามใจตัวเองเป็นใหญ่แม้ว่าจะมีใครมาสั่งมาสอนสุดท้ายแล้วคนปีชวดมีคำตอบอยู่แล้วครับว่าจะทำหรือไม่ทำถึงแม้คำพูดจะดูแข็งกระด้างแต่ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจแก่ผู้อื่นแต่มักจะมีปัญหาก่อศัตรูเพราะคำพูดครับคนปีชวดบางครั้งเหลาะแหละไม่แน่นอนมีใครมาเป่าหูนิดๆหน่อยๆเนี่ยจิตใจจะรวนเรเป็นคนมักง่ายชอบเปลี่ยนแปลงหากมีเพื่อนนิสัยชั่วจะชั่วเป็นอันธพาลไปเลยแต่ถ้าคบบัณฑิตต้องบอกว่าจะเจริญก้าวหน้าอย่างน่าพิศวงพฤหัสเป็นที่นั่งเขาบอกว่ามักจะไปได้ดีที่หลักแหล่งอื่นคุณต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างภาคหรือไปลงทุนที่อื่นไปทำงานที่อื่นดูอาจจะต้องโฉลกทำให้ชีวิตรวยได้นะครับดาวจันทร์กับพุธเป็นมือนะครับเขาบอกว่าเป็นคนอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้นะครับเป็นคนต้องไปทำงานทำโน่นทำนี่เป็นคนชีพจรลงเท้าชอบทำให้ตัวเองเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาอยู่เฉยๆไม่ได้คนปีชวดมีความเพียรขยันขันแข็งประจบเอาใจผู้ใหญ่เก่งหากได้รับการศึกษาดีย่อมไม่ตกต่ำเพราะเป็นคนมีฝีมือเหนือกว่าใครๆเสมอบอกได้เลยว่าชีวิตนี้นะฮะถ้ารักดีเนี่ยคนปีชวดไปเหนือกว่าคนอื่นเลยเขาบอกว่าคนปีชวดถ้าเกิดตอนกลางวันจะดีกว่าเกิดตอนกลางคืนคนปีชวดนั้นพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องไม่ค่อยได้คนปีชวดมักจะเป็นคนที่ชอบเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องญาติพี่น้องอยู่ญาติพี่น้องชอบเบียดเบียนฮะไม่ว่าจะเบียดเบียนด้วยทางความรู้สึกทางคำพูดหรือไม่ก็เบียดเบียนด้วยเรื่องเงินเรื่องทองต้องแบกรับภาระแทนคนอื่นนะฮะถ้าคนเกิดปีชวดแล้วเป็นผู้หญิงนะครับมักจะต้องมีคู่ครองมากกว่า1คนอาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับคนมีเจ้าของแล้วหรือคนมีเจ้าของแล้วเข้ามายุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงปีชวดบ่อยๆแล้วมักที่จะต้องผิดหวังความรักในการอยู่กินฉันสามีภรรยาหรือแต่งงาน1ครั้งเป็นอย่างน้อยนั่นหมายความว่าถ้าแต่งงานหรืออยู่กินแล้วหวังว่าไอ้คนแรกเนี่ยมันจะเป็นผัวเราเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่มักไม่ใช่ มักจะต้องมีเหตุให้ต้องแบบพลัดพรากหรือว่าต้องเลิกลาไปแต่ขึ้นคนที่2แล้วจะดีแต่คนที่3ไปแล้วจะสถิตสถาพรนั่นหมายความว่าถ้าเกิดอยู่ไปแล้วถึง2คนหรือ3คนเนี่ยนะครับคนที่3ขึ้นไปจึงจะเป็นคู่แท้นะครับท่านที่เกิดปีชวดนะครับเมื่อคุณไปอยู่ในภูมิลำเนาหรือสถานที่ใดๆก็ตามให้หาต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยมาปลูกไว้ภายในรั้วบ้านจะเป็นสิริมงคลอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอันนี้เป็นตามตำรานะฮะแต่จริงๆแหมไปปลูกต้นกล้วยในบ้านนี่ก็กลัวเป็นผีนางตานีนะไปปลูกต้นมะพร้าวก็คงจะไม่มีที่ไหนปลูกได้นะฮะแต่เราก็ทำบุญเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวหรือว่าเกี่ยวกับอาหารที่ทำจากกล้วยนะครับหรือทำบุญด้วยผลไม้ด้วยกล้วยก็ได้จะเสริมดวงแทนคือแทนการปลูกนะแต่ถ้าท่านมีที่ก็ไม่มีปัญหาก็ปลูกได้นะครับนี่เป็นวาสนานะฮะของคนที่เกิดปีชวดคือเรียกได้ว่าพื้นฐานชีวิตของคนที่เกิดปีชวดนะครับ
กำไรหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ